สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับ สวนสัตว์แห่งนี้ขับรถเข้ามาประมาณสองกิโลแล้วก็ ก็จะมีที่จอดรถ แล้วก็เดินเข้าชม ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย คอกกรงที่เห็นใหญ่ๆนี้ก็มีละมั่งเนื้อทรายเก้ง ก็ผสมกันอยู่เขาว่างั้นนะเนื้อทรายสีแดงๆ สำหรับรถเขาก็ให้จอดไว้ข้างนอกก็เดินเข้าชมเอา สัตว์แต่ละอย่างก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่ดี สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาเพชรบูรณ์ก็ ก็แวะเข้ามาเที่ยวครับ แต่ส่วนมากเด็กเขาจะชอบ ที่มาเป็นกลุ่ม ทีนี้จะให้ดูเนื้อทราย
นี่จะเป็นเนื้อทรายครับ ตัวเล็กๆสีสีเดียวกันนะ
อ๋อเล็กนี่ เหรอ
เนื้อทรายจะตัวเล็กกว่ากวาง
และที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรที่ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือที่เข้าทางเข้าใช่ไหมครับจะมีเก้งมีเนื้อทรายแล้วก็จะมีกวางเก้งจะออกตัวสีแดงๆนะครับ
ครับ เหรอ ละมั่ง <laughs> ผมก็ยังดูไม่เป็นหรอก <laughs> อันนี้คือกวาง อ้าวกลัวคน อืม นี่คือกวางอันนี้คือเนื้อทรายที่เขาบอกแต่เขาคงกลัวคนมั้ง เนื้อทราย เนื้อทราย ตาลำจำแล อันนี้เขาคือ ไม่แน่ใจคืออะไรกวาง ฮัลโหล ของไทยเอาสิบห้าลูกเด้อ ฮัลโหล เออสิบห้า สิบห้า บอบอ ครับ อันนี้ไม่รู้อะไรเดี๋ยวผมจะไปดูด้านหน้า ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อ๋อ อันนี้กวางผา ที่ชอบปีนหน้าผา นี่เก้งหรือฟาน ตัวเหลืองๆคือฟานเหรอ เหลืองๆคือฟานเหรอ เฮ้ยฟานเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงเอาเนื้อมันแล้วเหรอ หรือยังไง ยังคุ้มครองผมเห็นทางบ้านโน้นมันขายเนื้อฟานมันฟานอะไร เหรอ อันนั้นไม่รู้แต่ผมไม่กินแน่ๆของพวกนี้ <laughs> เหรอ เขาเขียนว่าขายเนื้อฟานไง ตลาดของป่า อันนี้อะไรครับดำๆเนี่ยเลียงผาเหรอ อ๋อ นี่เหรอตัวเลียงผา อืม ป่าธรรมชาติก็คงจะไม่มีแล้วเนาะ เหรอ คนก็ไม่รู้หากินมันทำไมวะ ของกินเยอะแยะสมัยนี้ โอ้ถ้าชื่อแปลกๆมาหมูป่าผมก็ไม่กินแล้ว วันนั้นเขามีงานบุญฆ่าหมูธรรมดาผมยังกินเลย ไม่กินกินส้มตำ อืมไม่ไม่ใช่อิสลามแต่นึกถึง ตัวมันแล้วก็ไม่กิน ทางซ้ายมีอะไรอีกครับ อ๋อ อันนี้เดินออกไปที่จอดรถได้เลยไหม อ๋อครับครับ มันจะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับมา พวกนี้ก็ยังพอเห็นอยู่เนาะ อันนี้ก็คือ ของป่า นี่เนื้อทราย นี่คืออะไรวะ เป็นเป็ด เป็ดกา เป็ดกา เอ้า อยู่ดีๆก็ขัดขา พี่น้องไม่เคยเป็น เฮ้อ ตั้งแต่ใส่ชุดทำมิกมาขัดขาวะเฮ้ย นี่เป็ดกา โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนี่สวนสัตว์ ผมนึกว่าเล็กๆ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในตระกูลกวาง ก็เห็นบางบ้าน สมัยเก่าเขาก็มีเขากวาง ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่เราฆ่ามันเพื่อเขานี่หรือเปล่า <sighs> มันก็ไม่น่าเอาทั้งกวางทั้ง งาทั้งเขา เอามาทำไมวะ งง ทางโน้นก็เป็นกรงลิงชะนี ตระกูลลิงห้อยโหน ก็คงจะไม่เข้าไปดู แต่ก็อันนี้เป็นหมี ก็จะดูนิดนึง เพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนอกจากที่อย่างนี้ ถ้าเห็นตามป่าข้าพเจ้าก็จะ ให้อยู่พื้นที่กว้าง อย่าปีน หรือโหนบ่อหมี เมื่อกี้ก็หมี อันนี้คือหมีอะไรวะ งง อ๋อ อันนี้ก็หมีพวกเดียวกันนะมั้งครับ เขาก็ให้มันอยู่ คนละที่ ไม่ได้ขู่ มันตีพุงเฉยเลย อย่าปีนหรืออย่าโหนตกลงไปอย่าคิดว่าจะรอดครับ นอนสบายเลย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ปีกอีกกลุ่มหนึ่งคนละด้านกับเมื่อกี้ อันนี้จะออกมาทางไก่ไก่ ไก่ฟ้าหลังขาว เป็นตระกูล อันนี้ ไก่ป่าตุ้ม แดง ในกรงนี้ก็คือเหยี่ยวดำครับ ก็จัด อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ มีสายตาดีมาก เหยี่ยวดำท้องขาว อันนี้ก็เหยี่ยวผึ้ง กรงนี้เปิดไว้ไม่น่ามีอันนี้ไก่ ก็ ฝั่งลงไปโน้นน่าจะเป็นตระกูลไก่เท่าที่มองเห็น ก็คงจะไม่ตามลงไป ตรงด้านซ้ายก็ เหมือนจะเป็นไก่ครับ เห็นคนมามันกลัว ไก่ฟ้าหลังขาว อันนี้ก็ไก่ฟ้าหลังขาวตระกูลเดียวกัน ไก่ฟ้าหลังขาวเพชรบูรณ์ อันนี้ตัวไก่อะไรครับเนี่ย ตัวไก่อะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ไก่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
ให้เอาไปเลี้ยงเอาไหมเนี่ยไก่อันเนี้ย
จ๊ะเอ๋ ไม่เอา
อยากซื้อขนมให้กินเนาะ
ครับ กลุ่มไก่มัน จะเยอะกว่าส่วนใหญ่ก็คือสัตว์ปีก สัตว์ปีก ไก่ฟ้าคอแหวน ก็คอแหวนจริงอันนี้ที่เห็นไก่ฟ้ารีบเข้าไปครั้งแรกฝั่งโน้น ก็มี สวยครับไม่กลัวด้วย จิกกล้องไหม ที่กล่อง อันนี้ก็คือสวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับ